แต่ละท่านี้ถือว่าเป็นการ warm up ไปในตัวด้วย ทำให้ร่างกายทุกส่วนของร่างกายเข้าที่เข้าทางพร้อมที่จะทำการต่อสู้
เรามาดูดูตรงนี้ดีกว่า ให้นักมวยไหว้ครูเสร็จก่อนดูตรงนี้ครับ
พร้อมที่
มาแล้วครับ น้องผมทอง
น้องสาวคนสวย บอกว่า ในขณะที่นักมวยไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยกต่อไปจะเป็นยกที่หนึ่งนะจ๊ะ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  นี่คือน้องฟ้าคนสวย โอ้คือยิ้มดีเลยอีหลากำแพง ว่าแจกไป สามยกสามยกนะกูแพ้ สามยกครับ สี่พันบาท โอ้ลูกนี่ก็เรียกว่าเตะลูกฟังเตะฟังเสียง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ค่ายใหญ่มาตรฐานทั้งคู่ครับ ขวัญชัยสิงห์เดินดง เออ ขวัญชัยแดงครับสิงห์เดินดงนครพนมหลอยน้ำเงินครับ มีหายับผา ลงล่างขวัญชัยเตะสกัดประกันได้ สิงห์เดินดงมีเขาเขา ขวัญชัยรัดตีเขาเหมือนกัน เขาได้เขาว่าไอ้แต่โอ้ เดี๋ยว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 ไปยุ่ง เป็นมารยาทเป็นลูกนะ เออ
หมัดตรงไหน
เออ สนุกละคู่นี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เรียบร้อยซะเนาะคืออ่อนได้แล้วเนาะ
สี่พันรางวัลจะเป็นของใครจะเป็นของใครตลาดหุ้นเปิดเปิดเปิด ประกบคู่ได้สุดยอดคู่นี้ เอ้ย โอ้โหแข้งซ้ายของขวัญชัย สิงห์เดินดงเขาขยับไปตัวสิงห์เดินดงคว้าจับโอ้ย แทงแทง สิงห์ ฮบแข้งซ้ายมีหมัดซ้ายด้วย ขวัญชัยอะไรนี่ ดูในดูในเข่าของสิงห์เดินดงเข่าของขวัญชัย เต็นเต็นเต็นลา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  ลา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  อันตรายเต็นเต็นโอ้โหไม่ไหวแล้ว โอ
เรียบ้ร้อยครับแพ้น็อกไปยกหนึ่ง
โดนเพชรดิเกิลน้องเอาไปยกเดียวเท่านั้น แหมนี่บัตรเท้ากระสอบของมวยไทยครับ กดท้อง